สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวที่ย้ายในเดือนนี้ก็จะมีดาวสามดวงนะคะ ก็คือมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัส โดยที่ดาวศุกร์เขาโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษในวันที่ แปด เมษายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ดาวอาทิตย์นะคะโคจรเข้าสู่ราศีเมษวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที และสุดท้ายคือดาวพฤหัสเนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ ก็เป็นการย้ายของดวงดาวสามดวงนี้ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ ตนุลักษณ์ของเขาได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในราศีเมษเนี่ยนะคะ มาก็เป็นสักระยะแล้วนะคะ ทีนี้ เขามีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้ามาทับลัคน์ แต่ความจริงแล้วเนี่ยนะคะเรือนนี้ก็ดาวเสาร์เขาก็นับเป็นเรือนเกษตรได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ เมื่อเสาร์เข้ามากุมลัคน์เนี่ย เจ้าชะตาก็อาจจะมีความเคร่งเครียด มีความเหน็ดเหนื่อย มีความรู้สึกมีภาระหนักอึ้ง หรือมีความ วิตกกังวล มากหน่อยนะคะ เวลาทำอะไรก็จะมีความคิดมากคิดหน้าคิดหลังวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวเสาร์ทับลัคน์เนี่ยนะคะ แต่ก็มีดาวเจ้าเรือนตนุลัคน์เนี่ยนะคะหรือว่าตนุเนี่ยเจ้าเรือนตนุ โยกหน้าลัคนาเนี่ยก็ส่งผลดีให้แก่กันอยู่ ก็ทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือ ได้นะคะ เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่ จะได้เดินทางจะได้ไปนู่นไปนี่เนี่ยนะคะดูแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็น โชคชะตาที่ว่าจะมีชื่อเสียงเนี่ยนะคะแต่ว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระวังมากหน่อยเพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูคือดาวพุธเข้าไปร่วมกลุ่มกับดาวราหู แล้วมีดาวอาทิตย์เข้ามาเสริม ในวันที่สิบสี่เนี่ยนะคะ ช่วงนั้นอาจจะต้อง ระมัดระวังนะคะเรื่องความ ขัดแย้งนะคะกับคู่ครองคนรักหรือการทำอะไรแล้วก็ทำให้เสียหายเสียชื่อได้ด้วยเช่นกันนะคะ อีกทั้งเนี่ยเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเหมือนกันนะคะร่วมกับแฟนร่วมกับคู่รัก คนรักแล้วก็ มี โอกาสที่ว่าเขาเรียกว่าการเงินเนี่ยนะคะก็โอกาสที่จะสะพัดมากขึ้นนะคะแล้วเมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ ก็คือดาวพฤหัส อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ และก็ดาวพุธและก็ดาวราหูเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะคะการเงินของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณก็จะใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะไปกับการเดินทางไปการไปกับการออกสู่สังคมมากขึ้นนะคะในช่วงหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองนะคะแต่รวมแล้วเนี่ยดูโดยรวมแล้วการเงินคุณค่อนข้างดีอยู่นะคะค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงถึงแม้ว่า จะมีรายจ่ายเยอะนะคะในช่วงหลังวันที่ สิบเก้า ไปเนี่ยนะคะแต่ว่าดูแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนี่ยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมแต่คุณอาจจะค่อนข้างที่คิดมากหน่อยเครียดมากหน่อยเวลามีอะไรเข้ามากระทบในชีวิตเนี่ยอาจจะทำให้มีความ วิตกกังวลนะคะแล้วก็มีความกังวลใจมากหน่อยนะคะส่วนเรื่องการงานนะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ การงานของเจ้าชะตาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีมีแนวโน้มที่จะต่อยอดพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ทำอะไร ก็เหมือน มีความเขาเรียกว่า ไปได้ดีนะคะอุปสรรคเริ่มน้อยลงแต่ว่าถามว่ามีไหมมีอยู่นะคะมีอยู่ก็ต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะการเขาเรียกว่าการซุบซิบดินทาในวงงานการทำอะไรแล้วมีคนหมั่นไส้อะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีบ้างนะคะแล้วก็ สิ่งที่เห็นก็คือเจ้าชะตาก็อาจจะมีแนวโน้ม ที่จะ อยากทำอะไรให้ก่อเกิดผลสำเร็จใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะแต่ปัญหาอุปสรรคอาจจะมีก่อนนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะติดขัดบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็น่าจะไปได้ดีไปได้สวยอยู่นะคะ ทีนี้ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งความไม่ลงตัวกันนะคะอันนี้ถือว่าสำคัญ แล้วก็อาจจะขัดแย้งเกี่ยวกับ การไป เขาเรียกว่าเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับพี่น้องหรือว่าขัดแย้งเกี่ยวกับเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวกับการเดินทาง คนนี้จะไปนู่นคนนี้ไม่อยากไป หรือการเดินทางในในลักษณะที่ว่า อาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดความเครียดได้ด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังเหมือนกันพยายามพูดจากันดีๆแล้วก็เคลียร์กันดีๆ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ แล้วท่านก็จะ เหมือนผ่านพ้น อะไรอะไรที่จะสร้างปัญหาได้นะคะถ้าคุณมีสติรอบคอบอย่าใช้อารมณ์ ในการคิดในการตัดสินใจก็จะปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลนะคะทีนี้ มีอะไรอีกไหมที่คอยเตือนก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมดูแลพฤติกรรมการกินนะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะเพิ่งจะส่งผลให้ ร่างกายมีความอ่อนแอร่างกายเจ็บป่วยได้อันนี้ต้องระวังเลยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม สรุปโดยรวมก็คือเจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดบ้างอยู่เนี่ยนะคะในการทำอะไรต่างๆคิดมากเกินไปไม่ต้องคิดนะคะแต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหน้าที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ จะต้องรอบคอบหน่อยนะคะเพราะว่ามันก็จะเกิดผลเสียหายได้ เข้าใจนะคะว่าอาจจะต้องละเอียดรอบคอบแต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะมันก็ ละเอียดมากเกินไปรอบคอบมากเกินไปก็จะทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นวิธีก็คือให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เวลาจะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ปรึกษาหลายๆคนก็จะทำให้ไม่ผิดพลาดนะคะแต่ว่า ตัวเราอะรอบคอบแบบดีแต่ว่าอย่าให้เครียดนะคะรอบคอบได้แต่อย่าเครียด การเงินก็จะหมดเปลืองไปเกี่ยวกับ การเดินทางได้นะคะหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะแล้วก็ อาจจะใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขความ เขาเรียกว่าเราก็มันก็ต้องใช้ เกี่ยวกับในครอบครัวได้ด้วยนะคะก็หลายๆอย่าง แต่การหาเงินหารายได้ก็ยังถือว่าดีอยู่ยังเป็นมาตรฐานที่ดีอยู่นะคะการงานก็มีโอกาสที่จะมีงานใหม่ๆงานเสริมงานที่ ดีเหมือนกันถึงแม้จะติดขัดหรือว่าไม่เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างงานไม่เข้าใจเกี่ยวกับปัญหางานในเบื้องต้นแต่ ถ้าโดยรวมแล้วก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะก็ลองลองดูนะคะว่างานของท่านเป็นในรูปแบบลักษณะไหนแต่เราก็อาจจะไม่ต้องทุ่มเต็มตัวนะคะเราก็ต้องระมัดระวังนะคะบริหารเงินของเราดีๆ ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆลงนะคะมันถึงจะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่เสียหายเพราะว่าปัญหาเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆหรือว่างานดั้งเดิมนะคะมันก็ มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้นะคะ สรุปก็คือดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อคนลัคนาราศีกุมในการใช้ชีวิตก็คือถ้าเรารอบคอบมีสติในการใช้ชีวิตก็จะปลอดภัยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ